สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแน่ ทนายอานนท์ มายด์ ชี้แก้รัฐธรรมนูญ ต้องรื้อทิ้งสว เราต้องส่งเสียงเรียกร้องและลงมือทำ อานนท์แนะ ตัดสว ชี้ สิ้นเปลืองเงินรัฐ ฮา บิ๊กตู่เหมือนนายสิบ พูดกับทหารเกณฑ์ในสภา สืบเนื่องกรณีรัฐสภาเตรียมประชุมเพื่อพิจารณาญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญและพิจารณากฎหมายที่ค้างอยู่ในวาระการประชุมระหว่างวันที่ 22-24 มิถุนายนนี้ โดยกำหนดให้วันที่ 22 มิถุนายนพิจารณากฎหมาย 2 ฉบับ คือพรบว่าด้วยการออกเสียงประชามติและพรบยาเสพติดจากนั้นวันที่ 23 มิถุนายนพิจารณาญัตติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นนายอานนท์ นำภา ทนายความด้านสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กอานนท์ นำภาถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าอะไรที่ไร้สาระเปลืองเงินของรัฐก็ควรตัดออกไปจากรัฐธรรมนูญเช่นสว อย่างไรก็ดีนายอานนท์ยังได้โพสต์ข้อความก่อนหน้านี้ด้วยว่า เวลาประยุทธ์พูดกับสวในสภานี่เหมือนนายสิบพูดกับทหารเกณฑ์ตลกดี และที่อาคารไทยซัมมิททาวเวอร์กลุ่มรีโซลูชั่นนำโดยนายธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้านายปิยบุตร แสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านายพริษฐ์ วัชรสินธุนายเอกพันธุ์ ปิณพวณิชและนางสาวภัสราวลี ธนกิจวิบูลย์ผลร่วมกันแถลงถึงการเข้าชื่อประชาชนแก้รัฐธรรมนูญขอคนละชื่อหรือระบอบประยุทธ์ยื่นต่อผู้เชิญชวน 20 คนเพื่อดันร่างฉบับนี้เข้าสภา นางสาวภัสราวลีหรือมายกล่าวว่าที่ผ่านมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยกลไกประชาธิปไตยเป็นไปได้ยากเย็นแสนเข็ญและถูกขัดขวางมาโดยตลอดจนทำให้สงสัยว่าประเทศไทยจะยอมรับกันใช่หรือไม่ว่าประเทศนี้เมืองนี้จะแก้รัฐธรรมนูญได้เฉพาะโดยอำนาจปลายกระบอกปืนของคณะรัฐประหารหรือเพื่อผลประโยชน์ของชนชั้นนำเพียงไม่กี่คนเท่านั้น แต่อะไรที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปัญหาในเชิงโครงสร้างเพื่อการพัฒนาประเทศที่จะทำให้ประชาชนทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นกลับทำไม่ได้คำถามใหญ่ก็คือสรุปว่าประเทศนี้เป็นของใครกันแน่ประเทศนี้เป็นของประชาชนและพวกเราประชาชนทุกคนก็จะไม่ยอมให้พวกเขามาทำอะไรตามอำเภอใจ จะไม่ยอมให้มีการสืบทอดอำนาจที่ยืดยาวต่อออกไปกว่านี้ จะไม่ยอมให้พวกเขาเหล่านี้มาเล่นเกมหลอกต้มประชาชน จะไม่ยอมถูกบังคับให้อยู่ในโครงสร้างแบบที่ไม่ให้ประชาชนลืมตาอ้าปาก กดหัวประชาชนไปมาอีกต่อไปแล้ว เราทุกคนจะต้องส่งเสียงเรียกร้อง ลงมือทำ เข้าชื่อ และผลักดันร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชน ให้เป็นร่างหลักที่จะพิจารณาอยู่ในสภา ทั้งหมดนี้เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจ ป้องกันไม่ให้นายพลเกษียณที่ยึดอำนาจมา พ่อค้าแป้ง หรือคนที่ระบอบนี้ส่งมาเป็นนายกรัฐมนตรี ให้มาเป็นผู้นำและปกครองเรา เราต้องส่งเสียงและลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของประเทศนี้ โครงสร้างเหลื่อมล้ำที่คน 1% สะดวกสบาย แต่คนอีก 99% ต้องลำบาก โครงสร้างแบบนี้ต้องหมดไปเสียที ถ้ารัฐธรรมนูญ 60 ยังเป็นแบบนี้ ไม่ว่าจะเลือกตั้งอีกกี่ครั้ง เราก็จะได้รัฐบาลที่ไม่เห็นหัวประชาชนอยู่ดี ประชาชนต้องมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปาก ไม่ต้องอดสองมื้อกินมื้อเดียวอีกต่อไปแล้ว และพี่น้องประชาชนทุกคนควรจะต้องสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าตอนนี้ได้ในประเทศแห่งนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ